เออครับ วันนี้เราก็ก็จะพามาดูต้นทุเรียนปลูกใหม่กันนะครับ เอ่อว่าจะเป็นยังไงบ้าง อาการของต้นทุเรียนปลูกใหม่นะฮะ เอ่อนี่ครับ เพิ่งปลูกได้ประมาณห้าวัน แต่ดูก็สวยงามดีนะครับ อืม โอ้ อืมไม่มีอาการบักหรือชะงักการเจริญเติบโตแต่อย่างใดนะฮะ ปลูกไว้สองต้นครับ ต้นนี้เป็นไงบ้าง อืม โอ้สวยครับสวย อืมสวย อืม ครับ นี่คือเป็นต้นพันธุ์กิ่งข้างนะครับ ไม่ใช่พันธุ์กระโดง ทั้งสองต้นครับทั้งสองต้น ต้นนู้นอีกต้นหนึ่ง เป็นพันธุ์กิ่งข้างทั้งสองต้นนะครับ เอ่อเหตุผลที่ปลูกกิ่งข้างก็คือมันไม่ต้องตกติ่งกิ่งยากเหมือนต้นกระโดง เขาว่านะฮะเขาว่า ครับก็คงจะแค่นี้ก่อน